สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพนี่สวยสั่งได้ สำหรับวันนี้ทิพจะมาแชร์สูตรลดฝ้ากระจุดด่างดำให้จางไว ก่อนที่จะไปฟังสูตรช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพด้วยนะคะ และวิธีการทำง่ายมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ใส่ผงพอกหน้าฤทธิ์เย็นลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงพอกหน้าฤทธิ์เย็นทำจากใบย่านาง ว่านนางคำ ดินสอพอง และขมิ้น จากนั้นนะก็จะใส่โยเกิร์ตไปสองช้อนชาค่ะ สองถึงสามช้อนชาได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวครึ่งซีกค่ะ สำหรับใครที่แพ้มะนาวไม่ต้องใส่ไปก็ได้ค่ะ ใส่ไปครึ่งซีกค่ะ เติมน้ำนิดหน่อยนะ คนๆๆให้เข้ากัน ให้ทั่วใบหน้า นวดเบาๆทิ้งไว้ สามสิบ นาทีจนแห้ง แล้วนำผ้าไปชุบน้ำเย็นเช็ดออก แล้วล้างน้ำเย็นตามไปด้วย สาเหตุที่ล้างน้ำเย็นนะก็เพื่อว่าให้ผิวหน้าชุ่มชื้น รูขุมขนกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับสูตรนี้สามารถทำได้ สามถึงสี่ ครั้งต่ออาทิตย์ รับรองเห็นผลแน่นอนค่ะ